ครอบครัวเราขอโทษจริงๆ แต่เขาเข้าใจเราบ้างเราก็เสียเหมือนกันนะ
มันกระทันหันด้วยมันมันไม่คิดว่ามันจะเกิดกับกับครอบครัวเราอย่างเงี้ย
ครอบครัวเราขอโทษจริงๆ ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์ อยากอยากให้สังคมเข้าใจเข้าใจความสูญเสียของเราเหมือนกันยังไงบ้างไหมคะคุณพี่ แต่เขาเข้าใจเราบ้างเราก็เสียเหมือนกันนะ
พูดไม่ออกเนาะมัน เรา
มันกระทันหันเกินไปอะ
เป็นครอบครัวที่ว่าสนิทกันมาก สี่คนพี่น้องอะมีผู้หญิงแค่สี่คนแล้วเขาเป็นคนต่อจากพี่ มีพี่สาวคนหนึ่งแล้วนี่คนที่สองแล้วเขาคนที่สามนี่คนเล็ก เราสนิทกันมากอะมีอะไรก็คือ คุยกันทุกเรื่องทุกอย่างเลยแล้วก็อยู่กับพี่ตลอดไงเพราะว่าเรามาทำงานอยู่ด้วยกันคือมันมันพูดไม่ออกหรอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันจุก มันกระทันหันด้วยมันมันไม่คิดว่ามันจะเกิดกับกับครอบครัวเราอย่างเงี้ย
คุณแม่คะปกติแล้วอะค่ะทางพี่ดวงนภาเนี่ยเขาจะขึ้นรถตู้วินนี้เป็นประจำเหรอคะ
เป็นประจำค่ะเดือนหนึ่งจะขึ้นอยู่สองสามรอบอะค่ะกลับบ้านต่างจังหวัด
คือแกมาทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมคะครั้งนี้
อยู่ทำงานอยู่ที่ปทุมค่ะ ค่ะ
ครั้งล่าสุดที่เราได้คุยกับพี่สาวเป็น
ก็คือจะจะขึ้นรถกลับมานี่แหละค่ะเพราะว่าเออกลับอยู่ต่างจังหวัดจะมาด้วยกันแต่ไม่มา จะมาทีหลังกับเออลูกสาวเขาก็เลยได้ขึ้นมาวันเสาร์ค่ะ
เขาแจ้งความผิดปกติอะไรไหมคะระหว่างเดินทางอะไรอะ
ไม่ไม่มีอะไร ผิดปกติมีแต่จะขึ้นรถแล้วก็บอกว่าจะขึ้นรถแล้วนะอ่าจะขึ้นรถแล้วนะแค่นั้นก็ไม่ได้อะไรไม่ไม่มีเหตุการณ์อะไรอะค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่เราได้คุยเขาบอกอะไรกับเราบ้างคะ
ปก
ก็ไม่ได้บอกเขาเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมีแต่บอกว่าเออจะขึ้นรถแล้วนะแค่นั้นนะคะ
ปกติกับวินนี้คือเขาขับรถเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างอะคะ
ก็ปกติอยู่นะคะพี่สาวก็เที่ยวเดี๋ยวนี้มาหลายปีแล้วค่ะขึ้นรถคันนี้
อ๋อคือเขาจะมา มารับหน้าบ้าน
ค่ะ มารับหน้าบ้านแล้วก็มาส่งถึงที่เพราะว่าเขารู้จักที่อยู่ก็เลยไปรับไปส่งประจำค่ะ
แสดงว่าวินนี้ก็คือขับมาบ่อยนานแล้ว
เจ็ดปีแล้วค่ะเจ็ด
นานแล้วค่ะ
เจ็ดปี
ปีแล้วเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดปีแล้ว
คนขับเปลี่ยนไหมคะหรือว่าเป็นคนเดิม
คนเดิมคนเดิมคนนี้
แสดงว่าเราก็คุ้นหน้าคุ้นตาคนขับตลอด
เขาเขาชินทางแล้วก็ขับประจำค่ะคืออาทิตย์หนึ่งเขาจะวิ่งอยู่สองสองรอบ วันเสาร์กับวันอังคารใช่ไหม
วันอังคาร
ปก ปกติเขาขับเร็วไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เขาเร็วไม่เร็วอ่ะเพราะว่าเขาขับแค่เขาก็ติด จี พี เอส อะไรที่นั่นนะคะ คือไม่ได้เร็วอะไร ทีนี้ประมาณตีสี่กว่ากับตีห้าพ่อโทรมาบอกว่ารถรถคันที่น้องกับหลานนั่งมา คือประสบอุบัติเหตุเราก็บอกไม่น่าจะใช่อ่ะเดี๋ยวจะลงไปดูว่ามาที่ห้องหรือยังก็นี่ก็เลยลงไปดูที่ห้องน้องเขยห้องห้องแฟนเขาอ่ะ คือถามว่า อ่าหลานไอ้น้องสาวหลานมาถึงหรือยังเขาบอกว่ายังคือเราก็คิดแล้วว่าน่าจะใช่เราก็เช็คโทรเช็คหมดเลยว่ามันใช่รถคันนี้
มีการคุยกันในครอบครัวไหมคะว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอะไรอุบัติเหตุครั้งนี้อะค่ะ
เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเรา
ยังไม่มีเวลาที่จะคุย
ยังไม่ได้อะไรเลย ที่ที่เราก็ดูตามในคลิปในอะไรที่เขาลงกันนะคะ
แล้วเราติดใจไหมคะกับสาเหตุที่เกิดขึ้น
มันก็บอกไม่ถูกว่าเราติดใจไหมเพราะว่าเราไม่ได้ไปดูกล้องวงจรด้วยตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือสาเหตุที่เราใช้วินรถตู้คันนี้เกิดจากเชื่อใจด้วย
เชื่อใจค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่านานแล้วเพราะน้องสาวใช้ประจำ แต่เราไม่ไม่ไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าน้องสาวอ่ะเขาต้องเขาต้องมีธุระของเขาเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ่อยๆอ่ะกับรถคันนี้ค่ะ ก็คนคนเดิมนี่แหละขับคือไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนคนขับอะไร
ก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์
ใช่ไม่ไม่เคยคิดด้วยเพราะว่า ไปจัดงานบวชลูกชายเพิ่งเพิ่งมายังไม่ถึงอาทิตย์เลย เขาก็มาเกิดอุบัติเหตุ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ